เมื่อบังรอนใส่เสื้อนอก มันเป็นความเชื่อของคนไทยไปเสียแล้วว่าค่าเงินบาทแข็งขึ้น และตลาดหุ้นคึกคักทุกอย่างกำลังจะเริ่มไปได้ดีแล้ว ความเชื่อเช่นนี้อันตรายมากและยิ่งอันตรายมากขึ้น ถ้ามีคนรู้ว่าคนไทยเชื่อเช่นนี้ก็รีบหาทางทำให้เกิดขึ้นมา เพื่อให้เชื่อกันแบบผิดๆต่อไป ธารินทร์ นิมมานเหมิน และหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล คือสถาปนิกสองคนในการออกแบบให้เกิดความเชื่อที่ผิดๆขึ้นมา พวกเขาอาจจะไม่ได้จงใจทำแต่พวกเขาก็ไม่ยอมออกมาพูดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นของเทียมชั่วครู่ชั่วยาม แต่ทั้งสองกลับเงียบและปล่อยให้พลพรรคประชาธิปัตย์เอาของเทียมอันนี้มาโกหกหลอกลวงประชาชน เพื่อเป็นการหวังผลทางการเมือง โดยไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริง และกำลังจะทำความเสียหายต่อประเทศชาติในเร็ววันนี้ ในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมานี้ รัฐบาลชุดนี้ได้แก้ไขโดยใช้การเมืองนำหน้า การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่แท้จริง อาจจะเป็นเพราะธารินทร์ นิมมานเหมินเริ่มรู้ดีแล้วว่าวิธีเดียวที่จะทำได้คือยืดเวลาทุกอย่างออกไป เพื่อรอการปรับตัวของโลกเข้ามาช่วยจะได้มีข้ออ้าง การตัดสินใจของกลุ่ม จี เจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ ที่ตกลงใจกันจะใส่เงินลงขันกันอีก เก้าหมื่น ล้านเหรียญ เป็นการตัดสินใจเพื่อความอยู่รอดของระบบทุนนิยมทั้งระบบ เพราะปัญหาของทุนนิยมนั้นอยู่ที่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าโตน้อยเกินไปก็จะเกิดภาวะการเศรษฐกิจถดถอย การถมเงินลงมาครั้งนี้ก็จะเหมือนอย่างที่เคยพูดเอาไว้ในข้อเขียนครั้งก่อนๆว่า คือการประคองรักษาห่านให้แข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้ไข่ออกมาเรื่อย ให้กลุ่ม จี เจ็ด เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อเนื่องไปอีกนานแสนนาน ในขณะที่ทั่วโลกกำลังชื่นชมยินดีว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องและตลาดหุ้นก็ขานรับด้วย การมีดัชนีที่ดีดตัวขึ้นทั่วโลก และประกอบกับผลประกอบการไตรมาสสามของเศรษฐกิจสหรัฐ มีการเจริญเติบโตในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้หลายฝ่ายตั้งความหวังไว้สูงว่าเมฆหมอกแห่งความเลวร้ายกำลังจะหมดลงไปแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อุปมาอุปไมยเหมือนเทียนไขที่กำลังจะดับ ก็จะปะทุลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ไส้จะมอดหมดไปในที่สุด เพราะปัญหาสำคัญของโลกนี้ยังไม่ได้มีการแก้ไข และปัญหานั้นคือ Debt Overhang ซึ่งเป็นวิกฤตที่ใหญ่สุดมากกว่า และเป็นวิกฤตที่ทางโลกตะวันตกพยายามจะหลีกเลี่ยงและไม่พูดถึง เพราะเนื้อแท้ของการแก้ปัญหานี้ คือการปรับสภาพหนี้ ลดหนี้ที่สถาบันการเงินและกลุ่มประเทศ จี เจ็ด หรืออีกในหนึ่ง พวกนี้ต้องยอมลดความมั่งคั่งของตัวเองลงบ้าง เพื่อให้เศรษฐกิจโลกสามารถยืนอยู่บนลำแข้งของแต่ละประเทศได้อย่างเข้มแข็ง การใส่เงินเข้ามา เก้าหมื่น ล้านเหรียญนั้น ไม่ใช่การลดหนี้ แต่เป็นปริมาณเงินที่ปล่อยกู้เพิ่มขึ้น ซึ่งก็หมายความว่ากลุ่มประเทศที่มีปัญหานั้นก็ต้องเป็นหนี้เพิ่ม ไม่ได้มีการลดหนี้ใดๆทั้งสิ้น ก่อนหน้านี้ได้เคยมีข่าวของกลุ่ม จี เจ็ด จะตั้งองค์กรระดับโลกขึ้นมา เพื่อซื้อหนี้ภาคเอกชนในส่วนลดลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความคิดนี้ก็เงียบหายไป เมื่อเราย่อโลกลงมาเฉพาะที่ประเทศไทย เราก็จะเห็นวิธีแก้ปัญหาที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันไป ที่ยังไม่มีใครมามุ่งมั่นแก้หนี้ที่เสียเพื่อให้ดีขึ้น และเพื่อให้ภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงจะได้เริ่มเดินต่อไป รัฐบาลชุดนี้ใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาได้พยายามแก้แต่ภาคการเงิน โดยละเลยภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงทุกประการ การแก้ปัญหาภาคการเงินก่อนนั้น ถูกต้องด้วยเหตุผล เพราะถ้าภาคการเงินเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถจัดระเบียบภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงให้เข้าที่ได้ โดยใช้ภาคการเงินที่แก้แล้วเป็นตัวหนุน ทฤษฎีเขาว่าไว้เช่นนั้น แต่ทุกคนลืมไปว่าปีนี้คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ทั้งภาคการเงินและภาคเศรษฐกิจนั้นผูกกันเอาไว้จนแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ The Best and the Brightest David Halberstam แต่งโดยอดีตนักข่าวรางวัล พูลิเซอร์ ของสำนักพิมพ์ นิวยอร์กไทม์ นายฮาร์เบอร์สแตมป์เคยได้ทำข่าวในสงครามเวียดนาม และเขาก็ประหลาดใจมากกับการที่ทหารอเมริกันตายเอาตายเอา ทั้งๆที่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทางฝ่ายอเมริกันนั้นมีมากกว่า และเขาก็สงสัยมาตลอดว่าทำไมฝ่ายเวียดกงถึงมีนักรบเป็นเด็กผู้หญิงและคนชราที่ไม่กลัวตาย เขาก็มาเขียนหนังสือเล่มนี้ แล้วจากการวิจัยของเขาพบว่าคนออกแบบและตัดสินใจในเรื่องสงครามนั้นล้วนแต่เป็นพวกดีที่สุดและฉลาดที่สุด อดีตผู้อำนวยการธนาคารโลกที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเวลานั้น ก็จะใช้ทฤษฎีทุกอย่างที่เรียนมา เช่น ใช้สถิติว่าถ้าอเมริกามีรถถังเท่านี้คัน ฆ่าเวียดกงได้เท่านี้ ต้องใช้รถถังเท่าไหร่ หรือถ้าอเมริกาเริ่มปูพรมด้วย บี ห้าสิบสอง เครื่องบินทิ้งระเบิด แล้วก็ตามด้วย เฮลิคอปเตอร์ gunship เอาทหารราบเคลียร์พื้นที่ อเมริกาก็จะต้องชนะสงครามแน่นอน ผลของสงครามนั้นออกมาเป็นอย่างไร พวกเราก็คงรู้กันอยู่แล้ว สิ่งที่พวก Best Brightest พวกนี้ไม่ได้คิดคือองค์ประกอบทางสังคม วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของเวียดนาม วันนั้นหลังจากไล่ฝรั่งเศสออกไปแล้ว เขาไม่ยอมให้อเมริกันหรือตัวแทนอเมริกา เช่น เวียดนามใต้เข้ามาแทนที่เป็นอันขาด เวลานี้ไทยก็มี The Best and the Brightest เหมือนกัน ล้วนแล้วแต่จบเมืองนอก แม้นทฤษฎีกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีผู้ว่าการธนาคารชาติ นายธนาคารทั้งหลายที่แม่นทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์การเงิน จนครั้งหนึ่งในอดีต ถ้าคนอย่างด็อกเตอร์โอฬารออกมาพูดเรื่องเศรษฐกิจทุกคนต้องฟังกันหมด ทุกอย่างในประเทศไทยกำลังเป็นไปตามทฤษฎีที่ธารินทร์เชื่อว่า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเศรษฐกิจกำลังจะไปได้ดี ทฤษฎีดังกล่าวว่าไว้ ดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำ เงินล้นตลาด เงินบาทแข็ง ตลาดหุ้นมีคนมาลงทุน เพราะดูคึกคัก ทุกอย่างก็ไม่น่าห่วง แต่สิ่งที่ธารินทร์เห็นนั้นเป็นความเชื่อของเขาตามทฤษฎี หรือเขาแกล้งเชื่อเพื่อซ่อนวาระอื่นไว้ เพราะความจริงนั้นมันไม่ใช่ทุกอย่าง ทุกอย่างที่เขาเห็นนี้อาจจะเป็นความจริงเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นภาพหลอน ปัญหาที่น่ากลัวคือ ธารินรู้เหมือนกัน แต่แกล้งไม่พูดเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกมาแสดง เพราะหวังผลทางการเมือง ถ้าเป็นเช่นนั้น ธารินนิมมานเหมิน คือคนบาปของแผ่นดิน เศรษฐกิจนั้นเมื่อมันต่ำสุด จนไม่รู้ว่าจะต่ำอย่างไร มันก็ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าใครจะมาบริหารประเทศก็ตาม ปัญหาที่มีอยู่ว่าเมื่อเศรษฐกิจกำลังผงกหัวขึ้นนั้น มันจะดีขึ้นโดยใคร เป็นผู้เจ็บช้ำน้ำใจ ที่ฝรั่งเขาว่า the who explains ซึ่งในที่สุดก็คือคนไทย วันนี้ผู้เขียนอยากให้บทความนี้เป็นประจักษ์พยาน ที่เอาไว้อ้างอิงในอนาคตว่าทั้งธารินและจตุมงคลโสนกุลกำลังพยายามทำเศรษฐกิจให้ดีขึ้น บนพื้นฐานให้ประชาชนทุกข์ยากมากกว่าเก่า เพื่อปกป้องและอุ้มคนรวย จริงๆด้วยวิธีการที่แยบยลจนเกือบเหมือนการฉ้อฉล เริ่มด้วยภาคธนาคารที่ธารินตั้งกองทุนชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองขึ้นมานั้น จุดประสงค์แรกคือการช่วยธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนเพื่อน ด้วยความผูกพันที่ตัวเองและจตุมงคลเคยมีอยู่ในฐานะผู้จัดการใหญ่ และกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์ กองทุนชั้นหนึ่งและกองทุนชั้นสอง ก็เลยต้องเป็นชูชีพช่วยชีวิต ผู้ถือหุ้นธนาคารอื่นๆไปโดยปริยาย การกำหนดเวลาเข้ากองทุนชั้นหนึ่งและชั้นสองนั้นยืดหยุ่นมากจนเป็นเหตุ ให้บรรดาธนาคารทั้งหลายไม่ยอมประนอมหนี้กันอย่างเป็นระบบเพื่อต้องลด เอ็น พี แอล เพราะถ้าการประนอมหนี้จะได้ผลจริงๆ แล้วการตัดหนี้ศูนย์ก็ต้องเกิดขึ้นทันที และจะมีผลในส่วนของทุน ผู้ถือหุ้นเดิมที่ต้องลดไปด้วย การลดดอกเบี้ยเงินฝากประจำสามเดือนจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น หกจุดสองห้า นั้น เป็นการฮั้วกันระหว่างธนาคารทั้งหลายที่ธนาคารชาติรู้เห็นเป็นใจและให้การสนับสนุน เพราะมีวาระซ่อนเร้นเอาไว้ การทำเช่นนี้เป็นการเบียดบังผลประโยชน์ของประชาชนที่หวังรายได้จากดอกเบี้ยเงินฝากมาเลี้ยงชีพซึ่งส่วนต่างนี้ แต่เพื่อไม่ให้ดูว่าข่มเหงรังแกมากเกินไป ทั้งกระทรวงการคลังและธนาคารชาติก็เรียกร้องให้ธนาคารพาณิชย์ลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาเป็นระยะระยะจนปัจจุบันดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาเป็นประมาณ สิบสามจุดห้า ถึง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประชาชนลืมไปหรือไม่เข้าใจว่านี่คืออัตราอ้างอิง ถ้าดูตามตัวเลขโกหกพกลมนี้แล้วจะเห็นส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝากอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคาร ในข้อเท็จจริงแล้วการกู้ตามอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงนั้นแทบจะไม่มีใครกู้ได้ในอัตรานี้ อาจจะมีแค่เครือปูนซีเมนต์ไทยเท่านั้นนอกนั้นต้องเป็นอัตราอ้างอิงบวกสี่อย่างต่ำแม้แต่เครือสหพัฒน์พิบูลยังกู้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ถึง สิบแปดจุดห้า ในทุกวันนี้และถ้าเครือสหพัฒน์พิบูลยังกู้ที่ สิบเจ็ดจุดห้า หรือ สิบแปดจุดห้า คนอื่นจะต้องจ่ายเท่าไหร่ฉะนั้นเราจะเห็นส่วนต่างจริงๆที่ธนาคารได้รับอยู่ในระหว่าง สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่าปล้นและเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามองย้อนหลังกลับไป ดูเปรียบเทียบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมาส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากที่ห่างกันมากที่สุดอยู่ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คือในระหว่าง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และช่วงแคบที่สุดอยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อยู่ที่ประมาณหนึ่งกว่าเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วการปล่อยกู้ที่แท้จริงให้ลูกค้าใหม่หรือการปล่อยกู้ใหม่ให้ลูกค้าเก่าก็ไม่มี ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อที่ธนาคารจะได้เอาส่วนต่างที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้บันทึกลงไปเป็นรายรับเพื่อลดการขาดทุนของธนาคารที่ผู้บริหารเป็นผู้สร้างขึ้นมาเท่านั้นและเป็นการเล่นมายากลทางตัวเลขที่พวกเราเราได้แต่นั่งตาปิบๆเพราะไม่เข้าใจเกมของพวกเขาหรือเข้าใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งคนฝากเงินและคนกู้เงินต้องเจ็บตัวเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเพื่อมารองรับการคงสภาพเป็นเจ้าของธนาคารของผู้ถือหุ้นชุดเดิมและผู้บริหารที่ชอบอ้างว่าตัวเองมืออาชีพ และนี่คือเบื้องหลังของทฤษฎีพวก The Best and the Best by Test เบื้องหลังอีกประการหนึ่งของการลดดอกเบี้ยเงินฝากที่แอบแฝงเอาไว้ด้วย ความเห็นชอบและความร่วมมือของธารินทร์ นิมมานเหมินและธนาคารชาติคือการฮั้วลดดอกเบี้ยเงินฝาก ก็เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาธนาคารทั้งหลายที่ต้องการเข้ากองทุนชั้นที่สองสามารถออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิมาเป็นทุนได้ หุ้นกู้ด้อยสิทธินั้นจะมีรายได้จากดอกเบี้ยและดอกเบี้ยนั้นเขาจะคำนวณจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำและบวกอีก สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ธนาคารเพื่อเป็นเหตุจูงใจให้คนฝากเงินที่จู่ๆดอกเบี้ยตกลงมาจาก สิบถึงสิบเอ็ด เป็น หกถึ เจ็ด ให้แปลงเงินฝากมาเป็นเงินกู้ด้อยสิทธิ แล้วตาโตเห็นดอกเบี้ยรายได้เพิ่ม กลับไปเป็น สิบถึงสิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เวลานี้พนักงานธนาคารก็เวียนกันโทรศัพท์ไปหาคนฝากประจำทั้งหลาย พูดชักแม่น้ำทั้งห้าให้เห็นว่า จะได้ดอกเบี้ยสูงกว่าถ้าแปลงเป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ แต่คนฝากเงินก็เข้าใจในคำว่าด้อยสิทธิ ด้อยสิทธิจริงๆ เพราะหุ้นกู้ด้อยสิทธินั้น สิทธิที่ด้อยอยู่แล้วก็จะหายวับไปกับตา ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับธนาคารนั้น แล้วมีอันต้องยุบรวมธนาคารเข้าด้วยกัน หุ้นกู้ด้อยสิทธิก็ไม่ใช่เงินฝาก เวลาต้องการเงินสดก็แปลงเป็นเงินสดไม่ได้ เพราะกฎ บี ไอ เอส เขาไม่ให้รัฐบาลค้ำประกันหุ้นกู้ด้อยสิทธิ การลดดอกเบี้ยเงินฝากให้ต่ำลงมามากๆ เพื่อออกหุ้นกู้ด้อยสิทธินี้ เป็นการกระทำที่ไม่โปร่งใสเลย ทั้งๆที่ภาวะเงินที่แท้จริงนั้น การปล่อยกู้ยังปล่อยกู้ไม่ได้ ถึงแม้เงินจะล้นตลาดก็ตาม เพราะตามหลักธรรมชาติแล้ว ดอกเบี้ยเงินฝากเมื่อต่ำแล้ว ดอกเบี้ยเงินกู้ก็ต้องต่ำตาม ส่วนต่างต้องไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเงินกู้ก็ต้องปล่อยได้จริงๆในอัตราอ้างอิง สรุปนอกจากร่วมกันปล้นประชาชนแล้ว ในรอบแรกเรื่องดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้แล้ว รอบสองของการออกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ คือการปล้นเสร็จแล้วก็ยังกินข้าวปลาในบ้านของเขาเสียอีก การฮั้วกันลดดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นมหกรรม ร่วมกันปล้นที่ยิ่งใหญ่มากในประวัติศาสตร์ไทย ที่ผู้วางแผนยังหวังผลอีกประการหนึ่งนั้น การสร้างภาพในตลาดหลักทรัพย์ เป็นธรรมชาติของการไหลของเงิน เมื่อตลาดเงินได้ลงมามากเกินไป ก็ย่อมมีคนถอนเงินออกไปสู่ตลาดทุนหรือตลาดหุ้นนั่นเอง และหุ้นที่ถูกเล่นกันมากในอาทิตย์ที่แล้วคือหุ้นธนาคารต่างๆ ที่หมุนตัวเองจากต่ำกว่า สิบ มาเป็น สิบ บาทกันแล้ว เงินหมื่นกว่าล้านที่ทางการแถลงอย่างภูมิอกภูมิใจเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าเป็นยอดเงินซื้อขายหุ้นนั้น ทางการลืมบอกไปว่าหมุนกันกี่รอบ แล้วเงินที่มาเล่นนั้นในที่สุดแล้วเราก็รู้ว่าเป็นเงินที่ล้นตลาดซึ่งต่างชาติเข้ามากู้ยืม และเล่นหุ้นบทขยี้แมงเม่าไทย หรือพวกฝากประจำที่ถอนเงินออกมาเล่น เข้าวงจรเก่า คนของเราเปิดประตูให้โจรเข้ามาปล้นอีก หลังจากที่ปล้นกันเองแล้ว ผลพวงอันนี้ทำให้ตลาดมีความคึกคักขึ้นมา เป็นภาพของอะไรต่ออะไร ทำท่าจะดีขึ้นมาอีกแล้ว ทั้งหมดนี้เงินบาทที่แข็งขึ้นมาก กลายเป็นพระเอกนำร่องทุกอย่าง เพื่อให้ตรงตามทฤษฎีของพวก The Best and the Brightest เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เดือนที่ธารินทร์นิมมานเหมินประกาศยุบตลาดเงินบาท เป็นตลาดเดียวกันนั้น เงินบาทแข็งตัวขึ้นมาทันทีจาก สี่สิบสอง บาท ค่อยๆมาเป็น สามสิบเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เหตุผลของการยุบนั้นคงต้องมาถกเถียงกันทีหลังว่าใครได้ประโยชน์และเสียประโยชน์แค่ไหน เพราะตลาดเงินตราต่างประเทศที่ผู้เล่นชาวต่างประเทศ เปิดทันทีทำให้พวกเก็งกำไรค่าเงิน ที่ต้องหาเงินบาทมาใช้หนี้ไทย สามารถเอาเงินบาทในประเทศได้ โดยการเอาดอลลาร์มาแลก นี่คือสาเหตุของการแข็งของเงินในช่วงนั้น Position Sweep ของไทยนั้นได้ลดจากติดลบ สองหมื่นสามพัน ล้านเหรียญ ในสมัยผู้ว่า ชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์ มาเหลือติดลบ เก้าพัน ล้านเหรียญในปัจจุบัน ค่าเงินบาทเลยขึ้นอยู่กับธนาคารชาติ เพราะธนาคารชาติเรากลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่รายเดียว เวลาจะอันวาย ถ้าธนาคารชาติเลือกวันเวลาอันวาย เงินบาทก็จะแข็งตามวันเวลานอ เรียกว่ากำหนดกันได้ เพราะฉะนั้นเงินบาทที่แข็งขึ้นนั้น คือแข็งแบบไวอาก้า พอยาหมดฤทธิ์ก็อ่อนปวกเปียกอีก สร้างความวุ่นวายให้กับคนค้าขายตลอดเวลา ธนาคารไทยพาณิชย์โดยดอกเตอร์โอฬารชัยประวัติก็ออกมาพูดเผยไตอยู่เรื่อยว่า อยากให้เงินบาทกลับไปสัก ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ บาท ความฝันของเขาใกล้จะเป็นจริงแล้ว เพราะวันนี้เงินบาทห่างจากระดับ สามสิบ แค่ หก บาท เมื่อวันนั้นมาถึง ธนาคารไทยพาณิชย์ก็รอดทันที เพราะอิตันไทย ปูนซีเมนต์ไทย แลนด์แอนด์เฮาส์ ธนายง ก็จะลดการขาดทุนไปอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ก็เลยมีการปล่อยข่าวจากแถวๆบางขุนพรหม หรือตามสถานที่ธนาคารต่างๆว่าเงินบาท สามสิบ แน่ และอาจจะกลับไปที่ ยี่สิบเจ็ด บาท เพื่อเป็นจิตวิทยาให้ผู้ส่งออกถือดอลลาร์อยู่ รีบขายออกมา จะได้ช่วยเสริมให้พวกเป็นหนี้ดอลลาร์ได้พ้นขุมนรกกันเร็วขึ้น แต่ธารินและสหายที่อาคาร เอส ซี บี ก็ลืมนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาพืชไร่ที่ต้องมีผลกระทบต่อเกษตรกรอย่างหนักหนาสาหัส เพราะทุกๆบาท ที่แข็งขึ้นมานั้น คนใส่เสื้อนอกผูกไทจะยิ้มบนคราบน้ำตาของเกษตรกรทั่วประเทศ ผู้ส่งออกเองในข้อเท็จจริงนั้นก็ขายของยากขึ้น ถึงแม้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะออกมาพูดว่าในแง่ส่งออกเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านอยู่ แต่ในข้อเท็จจริง เราก็รู้อยู่ว่าเงินบาทวันนี้แข็งกว่าเงินสกุลอื่น ที่ลดลงมาอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เมื่อเทียบกับฐานเก่าของเขา ยกตัวอย่างเงินรูเปียของอินโด ที่มีคนอ้างว่าได้แข็งขึ้นมาจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน รูเปียมาเป็น เจ็ดพัน รูเปีย แต่ฐานเดิมของรูเปียอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่างหาก อะไรอะไรก็หนีกฎธรรมชาติและกฎแห่งกรรมไม่พ้น เงินบาทจะแข็งหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสภาพรวมของประเทศว่าทุกอย่างเป็นอย่างไร การแข็งของเงินบาทครั้งนี้เป็นการสมคบคิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ของคนใส่เสื้อนอกทั้งกระบวนการเพื่อให้กลุ่มตัวเองรอด และธารินนิมมานเหมินก็สมรู้ร่วมคิดด้วย เพราะจะทำให้ภาพประชาธิปัตย์ดี และเป็นฐานในการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังควานหาตัวบังรอนอย่างสุดฤทธิ์เพราะเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดเจ้าใหญ่ค้ายาเสพติด แต่วันนี้มีคนที่ทำร้ายสังคมด้วยเล่ห์กระเท่ความฉลาดแยบยลที่มีผลมากกว่าการกระทำของบังรอนมาก พวกนี้มีฉายาว่าพวกบังรอนใส่เสื้อนอก อีกไม่นานตำรวจก็คงจับบังรอนได้ในที่สุด แต่พวกบังรอนใส่เสื้อนอก ใครจะจับเล่า